สวัสดีครับที่นี่ร้าน PeeJun BIGBIKE มือ 2 จากจังหวัดพะเยาครับวันนี้เราจะมาทำการเซอร์วิสก่อนส่งมอบรถให้กับลูกค้าจังหวัดปราจีนบุรีนะครับคันนี้ก็จะได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็กรองน้ำมันเครื่องให้นะครับคันนี้วิ่งมา 8,000 กว่ากิโลนะครับคันนี้จะได้เปลี่ยนกรองอากาศอีกทีตอน 12,000 กิโลนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย โอเคครับสำหรับคันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะนี่เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตอน เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตอนกี่กิโลนี่มาดูกัน ก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้านะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ 8,000 กว่ากิโลนะสตาร์ทวอร์มเครื่องสักนิดนึงนะครับ กดให้ดีๆนะกดเน้นๆนะครับ <laughs> อย่าไปแตะแตะเล่นๆนะ นี่ประมาณนี้ฮะก็คันนี้เรียบร้อยไปแล้วนะ เปลี่ยน2อย่างเดี๋ยวลูกค้าไปเช็ครอบ 12,000 กิโลก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมกรองอากาศนะครับ โอเคครับสำหรับคันนี้ก็เรียบร้อยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย